เหตุการณ์เลยว่ะ
เราไปว่ามาพ่อสอเกิดเก่าที่หาแต่ยังนี่มาฟันแม่นแต่ว่าเขาซื้อ
โอ้ยก็บ่เว้าสู่ฟังเนาะ
อืม
เพิ่นฝันแม่นอยู่จังว่าได้ไปบอกเขาไปถามเรื่องนั่นอายุคนนี้
พ่อใหญ่ทวีใดพ่อ
นี่
ทวีอัน งานของลูกสาวเพิ่นสาวจันทร์ไหม
สาวจันทร์นี่เนาะ
อืมพ่อสาว
ฟันมือเล็ก
สาวจันทร์คน
จันทร์
สิออก
โกนไหม
อืม
ฟันว่าเพิ่นเขาไปเฮ็ดเจ้าบรรกิจให้เพิ่
อืม
สาวจันทร์ในดวงใจ
นมานะ บัดนี้
เพิ่นว่าอัน ฝันว่าสาวจันทร์ไปเฮ็ดอันฌาปนกิจให้
พอ
พอ ฝันว่าแม่นอันสิแม่นอันไอ้นั่นอายุ
อืม อายุ บัดเป็นพศเกิด
แบบแม่นพศเกิด
เกิดพศ95ว่าซั่น มันเลยมันไปออกพศ
ฝันว่า เพิ่นจุ่มไอ้นั่นไหมครับ
เอามา
เซียมซี่ให้
อืม
มันสิเป็นคือจังสมัยอยู่ขอนแก่นมันได้3ตัวมันสิเป็นคือกันบ่ สมัยอยู่ขอนแก่นกันนี่ล่ะ บอกเว้ากับเมียตกงานอยู่เด้โอ้ยมีเงิน 500พ่อไปเฮ็ดงานให้เขาบ่บุ
อืม
ว่า
อืม
แล้วบัดนี้ เพิ่นเลยมาบอก มาจุ่มเจ้า จิ๋วเซียมซี่ให้เบิ่งว่า เบิ่งแล้วสิออกเลขให้เบิ่งว่านี่ว่า เพิ่นเลยจุ่มเหมือน ลงในกระบอกไม้ไผ่ทีละตัวขึ้นมา
อืม
กาเบียมันสิปลูกไหมมันสิห่อบ่ ปลูกยามร้อนต้องเบิ่งบ่
หน้าร้อนติแม่
ห่อมัน
หน้าหนาวนี่มันจั่งร้อนเดะหน้าร้อนมันสิร้อนบ่
หน้าร้อนมันก็สิห่อมันสิห่อบ่
เพิ่นจุ่มขึ้นมาทีละตัวไหมครับ
อื
จุ่มขึ้นมาที่แรก
ม
ได้เลขตัวนี้ จุ่มขึ้นมาเที่ยวที่สองเพิ่นได้ตัวนี้ จุ่มมาเที่ยวที่สามเพิ่นได้ตัวนี้ครับ
ลัทธินี่เคยเขาอยู่ขอนแก่นนะพ่อ
แม่นแม่น
ถามตัวตรงว่ะ
แม่น
324
ในบ้านพา อันนี้จุ่มมันก็เห็นดีดอกคันพาจุ่มมันสิเป็นจังไดมันนี่ว่า มันพาจุ่มมันคือเป็นเลขมันคือหน่วยจังซี่นี่คิดว่าแม่นสองตัวเลย
อืม
เลย เป็นตัว
คิดว่าสิเข้าซองโตแล้วครับ
สองตัวล่างนี่ครับ
โอ้ได้มาใหม่พ่อเนี่ย
อืม
แม่นแม่นอันนี้
อ๋ออันฟันต้องงวดนั่นที่ว่าหัน
อัน ฟันต้องว่าได้324
อื
ครับ
ม
อันนี้ต่อกันเลยต่อจากหลังอันหมอรวยมา
มารวยมาสัมภาษณ์แล้วหรือฝันไหม
ฝันไหม
วันนี้ได้เป็นสองตัวราง
ได้คิดว่าเป็นลางเพราะว่า
อืม
ครับ ย่างครับย่างกำลังเบิ่งกันอยู่
กำลังวิเคราะห์ครับ
6 โล 6 โลโลละ10 บาท60 บาท กะหล่ำ60 บาท6 โล 6 โลโลละ10บาท
ลางมันเป็น ช่วงนี้มันเป็นคือผ้าเลยล่ะ เป็นคือผ้าผืนหนึ่งจังซี่ล่ะ แต่ว่าสีมันย่วย สีมันสิย่วยจังซี่แหม
นั่นสวยก็
เป็นย่วยๆย่วยๆลงจังซี่ล่ะ แล้วมันเป็นลงจังซี่
อืม
ย่อยลง
สีย่อยลง
เพิ่นว่า เรียกว่าเอ้าคือมีตัวเดียวถามเพิ่น
ใส่พ่อยกขึ้นกันนะคะ
เพิ่นว่า
ยกขึ้นมาเบิ่ง
เบิ่งจังไหนเบิ่งจังไหนว่ามันตัวเดียวมันเป็นสองมันสองตัวดิเพิ่นว่า
สองตัวตัวนี่หกเก้าตัวนี่เนาะ
นี่เก้าละ
เออหนูว่าสิว่าหกเก้าลุงเฮงว่าก่อน
69นั่นแหละ
เลขเกาะข้างกันดิน่ะ
69
เนี่ยว่าเพิ่นว่า
ข้างบนเป็น324ขึ้นที่มือที่นารวยมาสัมผัส เอามันคือมีเพลงพี่น้องบัดนี้พี่น้อง
บ่เป็นหยัง
อ๋อลูกชายครับลูกชายเพิ่นนั่น
เป็นร่องเสียงสด
เสียงสด
บ่
ลูก
ป๊าดเสียงมาดีแท้เขาคันนักร้องแซมป๊าด
เสียงสด
มาโยเรียกอยู่นี่ได้ยินหอดเพลง
ลูกชายเขาสิไปร้องเพลงครับ
พี่พอลี่ตีเป็นโตได้ค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าแม่น
มันหกเก่าบ่
ก็คิดว่าอันเดียวกันนี่กับอัน นิทยาว่าแต่ว่าตามที่เมืองจังไดมันก็แม่นหกเก้า
อืม
อืมผมก็คิดว่าซั่นว่า
เมืองจังไดก็แม่นหกเก้า
มันหมุนไปทางไหนก็เป็นหกเก้านางสัน
เออก็สิว่าจั่งซั่นนะ
เลขกอค่ะ
ก็เลยคิดว่าสิแม่นตัวนี้นะ
สรุปว่าคลิปนี้นะครับ
เลยคิดว่าเป็นลางมันบ่ค่ะ
คลิปนี้
คิดว่ามันเป็นลางครับ
อ
มีรางเพิ่มมาเนาะ
ื ม
เพราะว่าเห็นเป็นสองตัว
แสดงว่าเลข
งวดที่ขอนแก่นนั่นถือเลขดีดี
ทั้งสองข้างนี้เป็นตัวเดิมอยู่
แม่นแม่น
อ
แค่เพิ่มเติมเลขรางมานะครับเนาะ
ืม
แค่เห็นตัวนี้ซื่อ
อืมครับ
เห็นตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็เลยคือว่าเป็นเลขลางเลย เพราะนั่นได้สามตัวสามตัวต้องเป็นเลขบน
แม่น
เลขบนนี่ก็ตัดได้ก็ตัดได้32กับ24เนาะ34บ่ตัดดอกออกแล้ว
ต้องเป็นบน
อืม
แม่นบ่หนูเว้าถูกบ่
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
34หนูสิบ่เอาหนูสิตัดแค่ว่า32กับ24 34บ่เอา
หนึ่งมันเป็นตัวเลขที่ออกยาก
อืม
มันออกไปแล้วมันบ่กล้ากลับมาออกอีกหรอก
34นี่เป็นเลขออก
แม่น
สามสี่
ยาก
เออมันออกมามันนี่
สี่สาม
32 นี่เคยออก
มีแต่ 32 กับ24เท่านั้นแหละ
ข้างล่างนี่ก็ตีได้แค่
ตัวสิมาได้ 324ยังสี่ได้อยู่
9เอ้ย69เนาะ
หกเก้า
เลขกอข้างกันจังซั่น
อืมเดี๋ยวก็ข้ามเขากัน
อ้าวนนทิ
เขาเอิ้น
บ้องจัก
ยา
จังซั่นติ
ดอกว่า
สิสรุปพอลี่มีซ้ำนี่
เลขก่อ
ตัด
มันเป็น
ครั้งบ่
ให้
ยุ่ยๆจังซี่ล่ะยุ่มมาแล้ว
ก่อครั้ง
ตัดได้ก็คือ
เป็นคือสีมันไหลนี่แหม
สีมันบ่อยู่สีมันได้
324
เออ
ไหล
สีเป็นสีไหลไหลลงมาจังซี่ล่ะ
32กับ 24กับ 69
ส่วนมากอธิษฐานมื้อสุดท้ายมันสิแม่น
บ่ค่ะ
สังเกตเบิ่ง
อ๋อแม่ได้อธิษฐานอยู่บ่ค่ะ
แต่ว่าคันเว้าเรื่องแม่นนั่น
มื้อสุดท้ายนั่น
ให้แม่นได้ตีแม่นผู้นั้นน่ะ
อืม
มื้อสุดท้าย
อืม
คันฟันตี
แม่นคันฟันสีของผู้นั้นน่ะ
อธิษฐานว่าให้ยายมาบอกมันสิฝัน
จนได้ถามว่า ฝันอิหยังไปจนได้ถามกันนี่งวดใดก็ได้
อืม
เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นอัน
เห็นไหม
พญายทวีไปถามหาสาวจันทร์นั่นล่ะพญายไปขายหยังให้สาวจันทร์อยู่
จ้า
บัดไปพญายทวีเลยว่ามันเขาไปเฮ็ดฌาปนกิจให้ ฌาปนกิจให้เลยคิดว่ามันสิแต่เก่ามันออกกันเป็นอายุนะครับ
แล้วลูกชายพ่อฝันบ่ลูกชายน้อยลูกชายใหญ่
บ่ทันได้ตื่นมากินข้าวอยู่ครับ
แม่
กินแล้วเขากิน
อื
เขาเจ้าทำงานกลางคืน
ม เอาลงได้แล้วพ่อเอาลงได้แล้ว
เพิ่นทำงานกลางคืนครับครับ
กินแล้ว
วันนี้ฝันสองคืนคืนแรกเป็นเลขสามตัว
แม่นครับ
คืนต่อมาเป็นเลขสองตัวพี่น้องพิจารณาเด้อของ
คิดว่าคือมันสิแม่นตัวอื่นสีมันเลยย่อยลงก่อนซั่นดิ
สิโตได้
ชัดแล้ว
ฮะ
69
เออเขาก็ชัดอะไรเลยนะ
เนาะชัดเจนอยู่เด้อ
ครับ
เนาะ
มันเป็นสีไหลไหลไหล
ส่วนโตพ่อมักบ่
ไหลลงก็จังสิหยดตัวมัน
324กับ69นี่มักตัวใด
สีมันย่อยมาเป็นหางย่อยมัน
ผู้ฝันถามผู้ฝัน
324
กับ69พ่อมักตัวใดค่ะ
บ่เรื่องมักอัน324
มาสามตรงซีนะครับเนาะ
มัก 324
แม่น
อ้าวพี่น้องพอลี่ว่าคันเพิ่นมัก324บ่ได้มัก69แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะนนทิยาตัดให้32กับ24 34บ่เอาเพราะว่ามันออกแล้วนะคะ ข้างล่างนี่เป็น69เนี่ยเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะฝันสองขึ้นขึ้นแรกเป็น3โตขึ้นที่สองเป็น2โต เฮาเพิ่งมาทายมาลุงเฮงเฮาก็เลยร่วมเป็นคลิปเดียวแต่ว่าน่ารวยได้สองคลิปแต่ว่าเพิ่นก็ส่งคลิปไปให้ลงอยู่นะคะชัดเจนนะคะ
อืม ได้คลิปเดียว
พอแล้วฝันอย่างใดแล้วก็อธิบาย
มันอัน
เพิ่นเอาไม้ซิมซี่จุ่มแล้วเพิ่นก็เป็นเลขกันปะ
แม่นแม่น
จุ่มแล้วก็เป็นเลขทีละโตทีละโตเออแปลกเนาะ
แปลกเด้แบบแปลกแบบว่าฝันบ่คือหมู่สิไอ้เรื่องออกบ่ออกสิบ่ถือบ่รู้แต่
บ่รู้ฝันแบบใดก็เว้า
ว่าแฮ่งฝัน
ฝันแบบนี้ก็เว้า
ตามความฝัน
ฝันแบบนี้
ตามความฝันบางเทื่อมันก็เป็นโชคลาภอยู่เนาะ
แม่น แม่นแม่นครับ
มันก็บ่แน่นอน
ผู้เพิ่นมาจุ่มให้เบิ่งพ่อเคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
ได้ยินแต่เสียงครับ
ได้ยินแต่เสียงมาจุ่ม
ได้ยินแต่เสียงก็ว่ามันเสียง
งวดใดก็มีแต่มาจุ่มให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งขึ้นป้ายให้เบิ่ง
ครับ แม่น
บางที่ก็มิเตอร์น้ำเนาะ
เว้ากับอันแม่บ้านก็คือกันนี่ว่า
มาทายจนนั้น
เอาเฮาเป็นหยังจังเป็นซั่นเฮา
ฝันเห็นผู้ใดสิออกอายุเป็น10 10เที่ยไหมทวงตากันโดน
แต่ว่าก็แปลกเด้
แต่อยากหัว
ให้โชคให้มาเด้อ
คือจังร่างกายนี่คือกันนี่
แต่ฝันพ่อผู้ใดมันสิเป็นอายุเบิด
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะ
ร่างกายนี่ขนา ดขับรถล้มถลอกปอกเปิงนี่บ่มีเป็นแผลเป็นเด้นี่